ครับสวัสดีปีใหม่ครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่หนึ่งนะครับเนาะ มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา เนาะเนาะของปู่โคราชครับ เอฟ ซี ปู่โคราช งวดที่ผ่านมานะครับ นี่ครับลาวพัฒนาปู่โคราชบนล่างวิ่งรูดห้าเนาะครับเนาะปรากฏว่า ก็เข้าบนห้าแต่ว่าจับคู่ จับคู่บ่เข้าเนาะ เอฟ ซี เนาะแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นให้ก็มาตัวเดียว ก็ถือว่า แม่นยำอยู่เนาะครับเนาะ ออกหาเก้า ครับ เอางวดวันที่ วันจันทร์ที่สอง มกราคม หกหกเนาะครับเนาะมาตามต่ออีกครับ เอฟ ซี ครับ ลาวพัฒวันที่วันจันทร์ที่สอง วันจันทร์ที่สอง มกราคม หกหก ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่โคราช พัฒนาปู่โคราช บนล่างคือเก่าแล้วครับ เอฟ ซี เนาะ บนล่าง บนล่าง บนล่างวิ่งลูด วิ่งลูด วิ่งลูด เก้าตัวเดียว วิ่งลูดเก้าตัวเดียว จับคู่ จับคู่ เก้าหก ลืมขีด เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหางคือเก้า ส่วนตัวเน้นปูเนาะครับเนาะปูมันเน้นให้มา เพิ่นเน้นให้เฉพาะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามครับ เอฟ ซี ส่วนเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดปู่เพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะครับเนาะ ครับเฮามักตัวไหนเฮาก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม กลับตัวนำเนาะครับเนาะ เพราะว่า เรียกว่าเทื่อมันออกตัวกลับก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับลาวพัฒนาสองมกราคมหกหกบนล่างวิ่งเก้าตัวเดียว เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เก้าสองเก้าสามเก้าหนึ่ง นะครับสูตรใหม่จำได้เนาะโชคดีปีใหม่ ครับพ่อแต้มกับขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อที่ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามา ให้พ่อแต้มเอามาฝากพี่ฝากน้อง ฝาก เอฟ ซี นะครับเนาะเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางกับปู่โคราช นะครับ ครับวันจันทร์ที่สองมกราคมหกหกลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งลูด เก้าตัวเดียวนะครับเนาะ จับคู่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม ตัวเน้นเป็นเนาะครับเนาะ ครับ เห็นสามหางครับ เอฟ ซี ครับจับหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ พ่อแต้มขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ปีใหม่นี้พ่อแต้มขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะครับเนาะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ครับเนาะปีใหม่นี้นะครับเนาะ แต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม